สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะ มา อะไรเอ่ย มาแกะพัสดุนะครับผม นี่นะพัสดุ เราจะมาแกะพัสดุกันนะครับ แต่เราแกะไปแล้วแหละ แต่ว่า ก็ เราก็ จะไม่ได้เปิดนะอันนี้เป็นชื่อของเราเลยธนภัทรสุมา นี่เราให้ดูชื่อ แล้วก็นี่จะเป็นซองไปรษณีย์ EMS นะครับ EMS 140 บาท นี่เลยนะที่อยู่เขา เจเธอ พาทาดอ นี่ น้องขดตัวอยู่นี่ หมอนปลาทู น่ารักมาก นี่เลยนะคะพอจะเจอ นี่มันจะลักษณะ ตัวก็ค่อนข้างใหญ่อยู่เนาะ นี่คือมือเรา130 เซนติเมตรนะครับ บ๊ายบาย